ภูมิปัญญาการรักษาการนวดน้ำสมุนไพร ตำบลท่างิ้ว อำเภอเมือง จังหวัดนครศรีธรรมราช สมาชิก นาย พงศธร เชาวลิต นาย ศุภวัฒน์ ดาษพันธ์ บทที่หนึ่ง ความเป็นมา การนวดแผนนวดสมุนไพรเป็นศาสตร์การแพทย์แผนไทยที่ผสมผสานการนวดแผนโบราณกับการประคบด้วยลูกประคบสมุนไพรเข้าด้วยกันเป็นวิธีการรักษาและบำบัดที่ได้รับความนิยมมายาวนาน ด้วยสรรพคุณของสมุนไพรและความร้อนที่ช่วยคลายกล้ามเนื้อและกระตุ้นการไหลเวียนโลหิตและบรรเทาอาการปวดเมื่อยต่างๆ บทที่สอง เอกสารและงานวิจัยที่เกี่ยวข้อง สองจุดหนึ่ง แนวคิดเกี่ยวกับด้านภูมิปัญญาไทย ส่วนประกอบสำคัญของการนวดสมุนไพรไทย การนวดสมุนไพรไทยเป็นการนวดกดจุดตามแนวเส้นประสาทสิบ เพื่อคลายกล้ามเนื้อที่แข็งเกร็งและกระตุ้นการไหลเวียนพลังงานในร่างกาย สองจุดสอง การสร้างรายได้จากภูมิปัญญา ภูมิปัญญาที่เกี่ยวข้องกับสมุนไพรสามารถทำได้หลายรูปแบบตั้งแต่นำไปตั้งแต่ต้มน้ำไปจนถึงปลายน้ำ โดยอาศัยความรู้ดั้งเดิมผสมผสานกับนวัตกรรมจับสมัยใหม่เพื่อเพิ่มมูลค่าและขยายการตลาดให้กว้างขึ้น บทที่สาม วิธีดำเนินงานวิจัย การหนึ่งสามจุดหนึ่ง การเก็บรวบรวมข้อมูล กรณีศึกษาภูมิปัญญาการรักรักษานวดน้ำมันสมุนไพรตำบลท่างิ้ว อำเภอเมือง จังหวัดนครศรีธรรมราช จำนวนหนึ่งคน บทที่สี่ ผลการศึกษา ส่วนประกอบสำคัญของการนวดสมุนไพรไทย การนวดแผนไทยเป็นการนวดกดจุดตามแนวเส้นประสาทเพื่อคลายกล้ามเนื้อที่แข็งที่แข็งเกร็งและกระตุ้นไหลเวียนของพลังงานในร่างกาย ลูกประคบสมุนไพรคือหัวใจสำคัญของการนวดชนิดนี้โดยภายในลูกประคบจะอัดแน่นด้วยสมุนไพรนานาชนิดที่นำมานึ่งจนร้อนเพื่อให้ความร้อนและความชื้นจาก ไอน้ำช่วยปลดปล่อยสรรพคุณของสมุนไพรออกมาอย่างเต็มที่ สมุนไพรที่นิยมใช้ในลูกประคบภูมิปัญญาเกี่ยวกับสมุนไพรสามารถนำมาสร้างรายได้ ได้อย่างได้หลายรูปแบบตั้งแต่ ต้นน้ำไปจนถึงปลายน้ำโดยอาศัยความรู้ดั้งเดิมผสมผสานกับนวัตกรรมสมัยใหม่เพื่อเพิ่มมูลค่าและขยายตลาดให้กว้างขึ้น ผู้ให้สัมภาษณ์นางสาวกมลลักษณ์ วุฒิมานพ บทที่ห้า สรุปผลอภิปรายผลข้อเสนอแนะ ปัจจัยสู่ความสำเร็จในการสร้างรายได้จากภูมิปัญญาสมุนไพรมาตรฐานและคุณภาพควรให้ความสำคัญกับมาตรฐานการผลิต ความสะอาดและความปลอดภัยของการผลิตเพื่อ สร้างความน่าเชื่อถือให้กับผู้บริโภค การวิจัยและพัฒนาผสมผสานภูมิปัญญาดั้งเดิมกับองค์องค์ความรู้ทาง